ถ้าเราพูดถึง ประวัติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็ต้องถือว่าเมืองบริกเนี่ยครับคือ เมืองแห่งประวัติ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเพราะเป็นเมืองที่พูดภาษาเยอรมัน นะครับ สถานีรถไฟบริกหรือชื่อเดียวกับเมืองว่าบริก เป็นเมืองที่ ก่อตั้งขึ้นมาในปีคศหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หรือ เท่ากับปีพศนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม สมัยพระเจ้าปราสาททองนะครับผู้ก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาเลยทีเดียว นะครับ มีคนพูดกันว่า ถ้าเราพูดถึง ประวัติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็ต้องถือว่าเมืองบริกเนี่ยครับคือ เมืองแห่งประวัติ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเพราะเป็นเมืองที่พูดภาษาเยอรมัน นะครับ เมืองนี้นี่จริงๆก่อตั้งโดย แคสเปอร์ แต่นามสกุลยาวมากผมจำไม่ได้ชื่อสต็อกเคลเพอร์ประมาณนี้ครับ เขาเป็นคนที่ เริ่มต้นทำการค้า ในเมืองบริกนี้นะฮะ ถึงขั้นมีการ trade เขาเรียกว่า trade metropolis เลยอ่ะเป็นมหานครแห่งการค้านะครับ แล้วก็ เมืองเมืองนี้ยังถูกให้จัดให้เป็นมรดกโลกในปี สองพันหนึ่ง นะเพราะว่าเป็นเมืองแห่งเส้นทางของ การ ทำ scape ทำพวก land อะไรพวกนี้นะฮะเป็นเป็นต้นแบบเลย เป็นเมืองเล็กๆฮะ เรามาแวะที่นี่แป๊บเดียวเพราะว่าเราจะใช้เวลานั่งรถไฟจากที่เนี่ย ไปเมืองชื่ออินเทอร์ลาเกนนะครับ ตรงนั้นก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆ เวลาขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบ แปดนาที ครับ ขบวนที่เรานั่งนั่งก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที โอเคครับ นี่คือแผนที่ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ Brig เราจะนั่งรถไฟไปที่ Interlaken นะครับ
เอากระเป๋าสะพายอะไรมาให้หมด
อะไรต้องมีเปลี่ยนขบวนอีกเหรอ
เปลี่ยน
ผมหลับไม่สนิทสิ
ก็ไม่ต้องนอน
จะหลับหลับตื่นตื่น
ไม่ได้
โอ้โห ก็ต้องยกกระเป๋ากันอีก เอาไหมลองดูนะวิดีโอ
So may I see your passports, please? Identification, your passport.
สิบ สองหนึ่งสี่นาฬิกา จากเมือง จะไปสเปียร์ อาจจะอยู่ในเป๋าใหญ่มีไหม
ตอนนั้นน่ะ ให้ป้ายกที่สนามบิน แล้วป้าก็รีบ
ช่องหน้า เราจะลงที่สถานีสเปียร์ส โรมันชอน
ไปลงข้างล่างแพลตฟอร์มหนึ่งครับ และแพลตฟอร์ม
เรา ลงปุ๊บ อันนี้ ตู้ล็อกเกอร์ใส่กระเป๋า เราก็จะมาขึ้นที่ เบอร์หนึ่ง ขบวนที่จะไปฮะ สิบสอง สามสี่ นาฬิกา เขียนว่าอินเทอร์ลาเกน เวสต์ เอ่อ ออส twelve fifty-eight โอ้ยเย็นไหม เมืองนี้เงียบจังเลย คนก็น้อยเนาะเมืองเงียบเนาะ
พี่ออยไปเวียดนาม
เหมือนส่งไปแก้
เวียดนามเหมือนถูกพาไปฆ่าออย
ไปมายัง
ไม่ก็นึกว่าจะไม่ได้กลับมาแล้วน่ะ
เหรอ เอ๊ะไป
รถเหมือนรถแบบรถพาไปฆ่าแบบว่า
ไปตอนไหนจำไม่ได้แล้ว
รถตู้ รถตู้ไม่มีเก้าอี้นั่ง
ตู้สอง
เหมือนจะไม่มีที่วางกระเป๋าอย่างใดอย่างหนึ่ง
ไกลไหมไอ้นี้กี่นาที
ไม่เป็นไรไม่ไว้ตก
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
สามสองแล้วขี่ ไม่ได้ใช้ วิ่งตามเรืออย่างเดียว
เอ๊ะ พวกเราถือว่ามูฟได้เก่งมาก เออเดี๋ยวหาทางแป๊บ
ไปไหนไปไหม
มาเรามากรุ๊ปนี้ดีกว่า
มีมาม่าเยอะนะ
<laughs> ตัดสินใจอยู่นะ ทางนี้นะ มาเลย
ไม่ใจง่ายอย่างนี้วะ
<laughs>
หล่ออย่างกับดาราเลย โอ้เหรอมีมาม่าไป
เออคิดอยู่
อะไรนะ
<laughs>
บายบายสวัสดีครับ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 
สวัสดีสวัสดีครับ <laughs> ถ้าเราพูดถึง ประวัติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็ต้องถือว่าเมืองบริกเนี่ยครับคือเมืองแห่งประวัติ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเพราะเป็นเมืองที่พูดภาษาเยอรมัน นะครับ